นี่คือการแกะอัลบั้มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต และขอบอกไว้เลยว่าให้ทุกคนเบาเสียงก่อนที่จะฟังคลิปนี้เพราะว่ามีการแหกปากที่โคตรจะดังมากๆนะคะทุกคน ให้ทุกคนเบาเสียงคลิปนี้ก่อนไปรับชมนะคะ เอาล่ะค่ะท่านผู้ชมคะเลิกงามยามดีเราได้อัลบั้มน้องดรีมมานะคะ เป็น Hot Sauce ซิบดิบแดเอ๊ะน่าเอาเราก็ได้ทำการเรียกเมนเรียบร้อยนะคะ เราอยากได้เจโน่กับมาร์กลีซึ่งเราก็พยายามที่จะแกะนะคะ แกะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ได้ยินเสียงบรรยากาศการแกะด้วยนะคะ เราขอย้ำนะคะว่าให้ลดเสียงด้วยนะคะ เพราะว่ามีการแหกปากที่เยอะจริงๆ แล้วก็ทำการแกะออกมาแล้วนะคะ คือแบบ <coughs> เป็นอัลบั้มแรกของเราเลยนะคะ ที่แบบเราซื้อมาเนาะ เรามาดูโปสการ์ดกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะได้ใครเราอยากได้มาร์คลีแบบกับเจโน่ใช่เรามาดูกันค่ะว่าเราอยากได้ใคร เราจะได้ใครสิไม่ใช่ทุกคนต้องลุ้นไปกับเราแล้วแหละจังหวะนี้ว่าเราจะได้ใครงั้นเราไปดูกันเลยไปฟังเสียงสดกันดีกว่า
ไม่อ้วนอ่ะพี่อันนี้พี่สั่งนานแล้ว
ไม่รู้
สั่งเวลาประจำตอนนั้นพี่มีตังค์น้อยก็เลยสั่ง
อ่ะเอลิสบอกว่าเป็นใครนะ คือจริงๆอะเราจะให้น้องบอกว่ามันเป็นใครเว้ยแต่น้องไม่ได้ติ่ง nct ก็เลยไม่มีทางได้รู้เลยจ้ะ
โอเค
โจ
ใครอ่ะพี่
แจมินแจมิน
พี่นี่ตอนนั้นคือดีใจมากเว้ยทุกคนคือแบบได้แจมินคือมันดีต่อใจมากเว้ยทุกคน เรามาลุ้น <coughs> โอ้ยเจ็บคอเราอยากได้มาร์กกับเจโน่มากๆเลยนะคะทุกคนเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะได้ใครไป
หล่นเนาะ
ใครอะเฉินเลอ
ใบเดียวกับพี่เลย
เฮ้ยอ้วนได้เพื่อนพี่เลยอาเล่อาเล่
มาโกลี มาโกลีอะไรแล้วเรานะคะก็ได้น้องเชลเลอร์มาด้วยโอ้ยแบบมุบมิบดีต่อใจเรามาดูรูปในอัลบั้มกันเลยนะคะ แบบดีๆทั้งนั้น อันนี้จะเป็นแบบที่ไว้สแกนมีทั้งเกม เอส เอ็ม Town นะคะ แล้วก็อื่นๆเยอะๆนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถถ้าทุกคนสั่งบั้มเนี่ยก็มันจะมีอยู่ในอัลบั้มนะคะ ก็มาดู แล้วก็ไปดูกันได้มาดูกันได้ว้า เราพยายามที่จะแบบทนุถนอม น้องที่สุดเพราะว่าแบบเป็นอัลบั้มแรกเราก็ไม่อยากให้ฉีกขาดเนาะ ด้านหลังของอัลบั้มทุกอันเลยนะคะก็จะมีแผ่นซีดีให้แต่ ดิฉันไม่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะที่แถมมาให้ รินดิฉันเป็นอะไรก่อนนะคะทุกคนอันนี้พี่เรานะคะก็เอา แผ่นใส่นะคะที่เป็นที่เคลือบเนี่ยไม่ให้ฝุ่นเกาะนะคะก็เอามาให้ เราใส่นะคะได้รับการอุปการะเพราะว่าเราเป็นอัลบั้มแรกเรายังไม่มีแผ่นใส่ในการใส่นะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยสั่งมาอีกทีหนึ่งพี่เรามีเยอะมากเพราะพี่เรามีแบบเป็นโฟโต้บุ๊กเลยอะไรอย่างนี้ เราพยายามกดเข้าไปคือมันใส่ยากมากนะทุกคน เราพยายามจะใส่เข้าไปที่สุดแล้วพยายามจะเบามือไม่ให้การหักการงอเลยนะคะ อันนี้คือพยายามสุดๆแบบ โคตรพยายามมากๆเลยนะคะและในที่สุดนะคะเราก็ใส่เสร็จสักทีนะคะคือเราอัดแบบแป๊บเดียวมากๆคือสี่นาทีจริงๆอ่ะอันนี้ อันนี้จะเป็นโปสเตอร์นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อเพลงเนาะ นี่จะเป็นเนื้อเพลงเนาะเราก็พยายามแกะให้เบามือแต่มันก็ไม่เบามือเลยนะทุกคน คือแบบอืมเราก็พยายามจะอ่านแต่เราก็อ่านไม่ออกนะคะแต่มีไว้เป็นคุณค่าทางจิตใจ เลิศไหมเลิศสุด ตบมือเลย ต่อไปนะคะเราก็แบบ มา ดูอีกเล่มหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นแบบที่เปิดขึ้นด้านบนแบบสามารถฉีกได้นะคะซึ่งการที่มันฉีกได้เนี่ยทำให้เราแบบ ต้องเปิดแบบช้าๆคือเราแบบเปิดไปแบบไม่กี่คนอะ เราก็ไม่กล้าเปิดต่อเพราะว่าเรากลัวขาดแล้วแบบ มันขาดง่ายมากจริงๆทุกคนมันขาดแบบเป็นแบบสมุดแบบฉีกแบบฉีกง่ายมากจริงๆเราก็เลยแบบไม่อยากจะดูต่อเพราะว่าเรากลัวมันขาดแต่เราแบบภูมิใจมากกับเงินที่เสียไป แบบมันสวยทุกอย่างเลยแบบเป็นอัลบั้มแรกนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย คลิปนี้ทุกคนก็จะเป็นคลิปสั้นๆไม่มีอะไรเยอะเพราะว่าเราแบบ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ช่วงนี้คือจนคอนเทนต์มากแบบ ไม่มีอะไรทำเลย เราก็เลยแบบเออเออเอออัลบั้มมาพอดีเรา เราก็เลยมาแกะให้ทุกคนดูกันตอนแรกเราจะไม่ถ่ายด้วยแต่แม่บอกว่า เนี่ยช่อง YouTube อะไม่ได้ลงนานแล้วนี่ ลงบ้างสิเนี่ยถ่ายลงเลยฉันก็บอกเออไม่ได้ลงนานแล้วเหมือนกันแล้วจนกว่าจะตัดใจก็แบบ หลายชั่วโมงเหมือนกันหลายวันด้วยคือดองไว้แบบเออลืมไปแล้วว่าถ่ายอะ ก็คือขอโทษนะทุกคนที่แบบเรามาช้าขอโทษจริงๆไม่เราไม่เคยดองอะไรขนาดนี้มาก่อนเนื่องจากนอกจากงานและการบ้านก็คลิปอันนี้เนี่ยแหละเราคาดว่าอัลบั้ม Hello Future จะมาไวๆนี้ทุกคนก็จะได้ดูคลิปของเรานะ ทุกคนก็จะลุ้นไปพร้อมกับเราขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆ